นครเพตรา เมืองในหินที่หายสาบสูญไป 700 ปี Petra, the lost city in stone for 7 years. นครเพตรานะคะ เป็นเมืองศิลาที่หายสาบสูญไปนานกว่า 700 ปี ตั้งอยู่ในหุบเขาวาดีมูซาจอร์แดนค่ะ เคยเป็นเมืองสำคัญของชาวบานาเทียนในอดีต ซึ่งใช้หินผานะคะขุดสร้างอาคารและระบบชลประทานค่ะ ระบบชลประทานคือ irrigation system irrigation system ที่มีความซับซ้อน แม้จะตั้งอยู่ในทะเลทรายที่แห้งแล้ง ทะเลทรายคือ desert desert แต่เมืองเพตรากลับเป็นจุดเชื่อมเส้นทางการค้าของโลกโบราณระหว่างตะวันออกและตะวันตกนะคะ เส้นทางการค้าก็คือ trade route trade route มหาวิหารเพตราค่ะ เป็นหนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นที่สุดในเมืองนี้ ตั้งอยู่นะคะ ทางเดินนะคะ หลังทางเดินแคบ ที่จะต้องเดินผ่านเข้าไปนะคะ ซึ่งเป็นหน้าผาสูงถึง 2 กิโลเมตร มหาวิหารนี้มีความสูง 40 เมตร สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนา ศาสนาคือ religious religious และเป็นสุสานของผู้ครองเมืองค่ะ ถึงแม้จะถูกทิ้งร้างหลังการล่มสลาย ล่มสลายก็คือ collapse collapse แต่เมืองเพตรานะคะ ถูกค้นพบใหม่ในปี 1812 และได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี 1985 ทำให้กลายเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกค่ะ